เหนื่อยกายต้องอดทน เหนื่อยกับคนต้องทำใจ เหนื่อยกับงานต้องสู้ไหว เหนื่อยหัวใจต้องปล่อยวาง เสียใจในตอนที่ผิด คิดได้ในตอนที่มันสาย คิดถึงในตอนที่เสียไป เสียดายในตอนที่จากลา เผลอโง่ในตอนที่โกรธ ขอโทษในตอนที่ช้า รู้ตัวในตอนหมดเวลา เห็นค่าในตอนที่จากไป ทุกชีวิตถูกลิขิตด้วยโชคชะตา บางครั้งอาจล้มลงบ้างจนจมน้ำตา แต่คงไม่ยากเกินกว่าหัวใจที่ยังคงแกร่งกล้า จะพยายามก้าวผ่านปัญหามันไป ไม่มีใครเกิดมาแล้วสมบูรณ์แบบทุกอย่าง ทุกคนต่างมีข้อบกพร่องของตัวเองตั้งแต่เกิดมา เราควรทำใจยอมรับข้อดีและข้อเสียของกันและกัน ดีกว่ามัวมองเห็นแต่ข้อเสียของคนอื่น เพื่อหยิบยกตัวเองขึ้นมาว่ามีข้อดีมากกว่าใคร ชีวิตคือข้อสอบ คำตอบคือโชคชะตา ศรัทธาคือแรงบันดาลใจ จิตใจคือเครื่องนำทาง ทุกอย่างคือไม่แน่นอน ไม่ว่าวันวานคุณจะเจอเรื่องร้ายอะไรมา แต่ถ้าวันนี้คุณยังตื่นลืมตา นั้นแปลว่าคุณมีโอกาสได้เริ่มต้นใหม่ เรือที่ออกทะเลปฏิเสธคลื่นลมไม่ได้ฉันใด ชีวิตของเราปฏิเสธอุปสรรคไม่ได้ฉันนั้น อดีตก็คือเรื่องเก่า อย่าเก็บมาเล่า อย่าเอามารื้อฟื้น ปัจจุบันไม่ใช่วันอื่น อย่ามารื้อฟื้น มันทำให้ดี อนาคตเป็นของพรุ่งนี้ ถ้าวันนี้ไม่ดี พรุ่งนี้จะดีได้อย่างไร อดีตอย่าเก็บมาใส่ใจ อนาคตถัดไปอยู่ที่ตัวเรา จงทำวันนี้ให้ดีที่สุด จะได้ไม่เสียใจ หนีอะไรก็หนีไป วิ่งให้เร็วเข้าไว้ อาจจะหนีพ้น แต่หนีกรรมอันเกิดจากการกระทำของตน ต่อให้หนีจนสุดขอบฟ้า ก็ไม่พ้นอยู่ดี สุขก็ต้องการคนเคียงข้าง ทุกข์ก็ต้องการคนรับฟัง สิ้นหวังก็ต้องการคนปลอบประโลม เหนื่อยล้าก็ต้องการคนดูแล ยามอ่อนแอก็ต้องการกำลังใจ แล้วเมื่อไรจะอยู่ได้ด้วยตัวเอง
南无汉来丹那多来呀耶，南无阿利耶婆卢揭帝苏本来耶菩提萨埵婆耶，摩诃萨埵婆耶，摩诃迦卢尼迦耶安，萨本来发黑，苏丹那丹舍，南无悉揭利多，伊蒙阿列婆卢揭帝斯佛来，灵陀婆南无那来金智悉利摩诃本多萨美娑婆诃丹多，苏本阿斯云，萨婆萨多南无波萨多南无波揭摩发特多丹斯塔，安阿婆卢西卢迦帝，迦卢帝伊西利，摩诃菩提萨埵萨婆萨婆摩来摩来摩西摩西利多云，俱卢俱卢揭摩，嘟噜嘟噜观色耶帝摩。